าอสตาอนหนแคบแคบแคิ๊กแคบบิ๊กแคบบิ๊กแคบสวยสวยคัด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 แล้วดึงกลับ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 ดึดึงกลอยมาถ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 อยมาทางซ้านะครับเอาในห้าสี่สาองนึ่ยิบยิเพื่อนยิบยกลางถนนกลางถนนกลางถนนสยสยยโอเคโอไยเลยถยเลยยเลยไยเลยรือมาแต่งแล้วมาแต่ก็อยู่อยู่บนโก็อยู่บนโเอาอยู่บนโ เขาเสียดีวสิบแล้วระวังระวังระวังชเวเวฟบโชเวเขาเป็นเยวเปกตรอนเดฟเดฟเดโอเคสมสองหนึ่งบนชกบนชกบนชกชกส้าตัวสี่ห้ต่ห้ตัวโอเคลงตาเม็แล้วถอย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 แบกกได้นะแบกิน้ำดิ่น้ด่งน้ำดิน้ำ คิวอากรคิวอากรดูดูยืนในจูมาเขาว่ายืนมายืนาาว่าระวังระวังยนจูยนาจไปยนไอวเข้ามารอเข้ามารอเขามา่าีมีหัวไนมีหัวไนทาเวาเวขางเวทเขาไม่ได้สาเขได้าอง

โดน G A โ G A โดน G A จ่ายรองท้าจ่ายรอาจ่ายรท้าโดนโดนโโดนโดนโดนโดรอรอพวอรตรงสพนตรงสานตื้นในสาสองหนึ่งแซแซปแปแปแบ็ปปปวนซ้ายวนนยวนนมีรีมดมีลวดมั้ยไม่มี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 ายไปนัดเวทนัดเวทนดเวทนัดเวทยาวนดเวทยาวเะ EG a แล้ว ไม่มีโกไม่มลกที 1. ่นี okay. so ่น่ okay. so ี 2, ่ม okay. so ีก okay. so ่อนเียก่อนจ่าครัจ่าครับ้โไอเนี้ยตง้ยมีอได้ไหมี่ยตรงเนี้ยมันโสสดโสาสองหนึ่งแคปแคปแคปแค่มีการสวยสวยสุดเไม่ได้ไม่ได้ดาเมจไม่พอด้เมไม่พอดวนเลยขับด่วนเลยับคนเลยับต่วนเลยขับวนลองกลเขาลวกสดดีไม่สิขึ้นดีไม่สิบขึ้นดีสิบขึ้นดีสขึ้นสวยโสดแล้วกดนะ แบ็คแบ็คแบ็คดูดแบ็คอรอตรงสะพานรงสานตรงมะพาสมมอง1ึแคบแคบแคบแแตรงสะพานเยอะเมากเยอะเยอโอ้ยเอหโลหลหะึ่ออโหส่ตวยขวาวนขวาวนขวาพะพาน้ำต่อติดเมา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 เยอยอ้าวติดเมาอย่าเพิ่ง

สวิตสวิตสวตในห้ามรอรออในห้าสี่สามสองห่แบแแอตรงตงตรงต้นงงตนั้นเดี๋วก่อนอยู่ยาก่อนอะไรอะไรลงก่องลงก่อนไหนลงก่อนดูปดูปดโอเคโอเครเาเริ่มเริ่มเริ่มโอเคโอเคทางน็อตทางน็อตทางน็อตจิแดงไปิวคอนะครับคอนะ ไม่ได้แม่เนี่ยผมต้องลงต้องลงไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยอ้๊บหน่อยอ้๊หน่อยมี่รวบนะรอรอโอเคโอเคเอ็นเกตหนึ่งเอ็นเกตหนึ่งทางน็อตอีทในห้าสี่สามสองหนึ่งเคเคแล้วแบ็ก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 อจีเออีกแล้วถอยถอยถอยเวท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 วนเวท่วนเวท่วนเวท่วนเกือบจะตายจะตายโอ้ตายว่ะไม่ได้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 มันเยอะไปมันเยอะไปสปินต้องมสปินนะสปินได้สปินโอ้โห อีเอมันหัดสวยเกิยเออ